สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสิคะ โอ้ย สมาชิกเข้าว่าลืมกล้องเด้อ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาจะออกเยี่ยมญาติ เยี่ยมญาติในบรรดาญาติๆ นี่ล่ะ เป้าหมายเฮาอยู่ไสวะ บ่ทันได้รู้อยู่ เป้าหมายเฮาแหม
กิ่งดอนจาน
กิ่งอำเภอดอนจาน เอา บ่ทันได้เป็นอำเภอบ่
เป็นอำเภอไปกิ่งนะ
เป็นอำเภอหรือเป็นกิ่ง กิ่งอำเภอดอนจานนะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิต้อนรับญาติกันจั่งใด เดี๋ยวเฮาไปเรื่อยๆ สมาชิกเขาเต็มรถโดยรถตู้ไอ้ไม้ครับผมนะคะ ไปเต่าไปนำเด้อมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มีคู่เด้อมื้อนี้ <laughs> ตะเกาโสด <laughs> ถึงบ้านพี่น้องเรียบร้อยนะจ๊ะ ที่กิ่งอำเภอดอนจานนะจ๊ะ มีการลงปลานะจ๊ะ เขาเจ้าได้หลายแล้วเขาเจ้าเมือแล้วก็มี อันนี้ยังเหลืออยู่บางส่วน ตอนที่คนหลายๆ เข้ามาบ่ได้ เพราะว่าบ่มีทางเข้า ก็เลยได้ว่าตอนที่เป็นบางแล้วนี่ล่ะ ได้ตัวบักใหญ่บักใหญ่แต่ละคน มีหมอลำซิ่งพร้อมพี่น้องข้างหลัง เดี๋ยวยายซ่าพาย่างไปเบิ่ง โอ้ หมานบ่ใหญ่ เอามาเบิ่งแหน่ ตัวใหญ่ ป๊าดโธ่ มีกุ้ง ได้กุ้งบ่ ป๊าด บ่ 50 โลบ่ใหญ่
ถึงบ่ผู้นี่
โอ้ อิหยังนี่ แหบ่
สะดุ้งครับ อย่ามาย่างเหยียบเด้อ หำหายแห
เย็นบ่ล่ะ เย็นบ่
แห อย่ามาเหยียบเด้อ
คนก็ยังหลายเยอะแยะ แต่ว่าไปแล้วบางส่วน ปลาหลายขนาดเนาะ
ปลาหลายอยู่
จักปีแล้วนี่
ปลาเขาเจ้าคือว่า 3 ปีครับ
โอ้
ได้ทุกคนอยู่หรอครับ
จักคนนี่
นี่ผมผู้เดียวครับนี่
ป๊าด ผู้เดียวก็ได้หลายแท้ มืออาชีพ
ขายแล้วขายบัตรคืนแล้ว
มืออาชีพด้วยแท้ ขายโลจักบาท
ซุมปลานิลก็โล 80 บาทครับ
อ๋อ
ปลานิลมีแต่แม่ละโลกว่า
โอ้
ปลาขาวเขานี่ก็โลละ 50 บาท
อันปลายาวๆ เนาะก็เอิ้นปลาหยัง
ปลานวลจันทร์ ปลายี่สกนวลจันทร์ครับ อ๋อ โลละ 50 ตรงนี้
จ้ะ
มันสดปลา
โอ้ ตึกแห โอ้ แหเด้อ ห่างขนาดเนาะแห
ครับ แห 6 เซน
โอ้ ยายตึกะดุ้ง ตึกสะดุ้งกะหมาน เมือแน่แล้ว มื้อเช้านี่กำทิพย์กำแดน บ่มีหม่องจอดรถมื้อเช้านี่ หลายเนาะ หลายเต็มเลย ขึ้นแล้วขึ้นเลยบ่นี่ ลงมาอีกได้บ่ ลงอีกได้อยู่บ่ ลงมาอีกไหม อ๋อ
8 นาฬิกาครับ
อ๋อ
ใครอยากลงก็ลงช่วง
ลอยน้ำอ่องลองอ่องลองแล้ว หมอลำซิ่งบึ้มบึ้มอยู่บ่ หมอลำบ่ได้จ้ะ มาซอยงานบ่
พี่หมอลำ ถ้าบ่ม่วน ถ้าบ่ม่วนก็สิปิดเด้ เพราะว่าผมเป็นคนจ้างนะ เป็นคนขอ
มุมทางนี้ยังหลายอยู่พี่น้อง ไปมุมพุ่นมา มีเกาะกลางน้ำกั้นไว้ อ้อมมั่งนี่ ทางนี้คนยังหลายอยู่ การลงปลาที่สนุกสนาน ม้างห้าง ม้างนั่นแหละ ม้างห้างแล้ว จะเศร้าแล้ว นี่ก็ทางนี้มุมอีกมุมหนึ่ง ขี่รถฮอบหนองละยายซ่า ฟังน้ำพูดมาลำ ขายของขายเหล้าขายยาอยู่ข้างหนองกันหลาย หว่านดูหลาย หว่านแหบ่แตกแล้ว หว่านแต่มื้อเช้าเลย หนองใหญ่ครับ อากาศดีอยู่เด้ แดดอยู่แต่ว่าก็ลมอยู่ ลมปลายอยู่
รักนั้นกินไม่ได้ เธอไม่เข้าใจ ความรักไม่กินก็อิ่ม ลองทบทวนดู สัมผัสอ่อนนิ่ม ไม่อิ่มไม่เพ้อ ไม่เพ้อรำพัน เพ้อรำพัน เธอบอกว่ารักแล้วมักร้องไห้ เธอไม่เข้าใจ ร้องไห้เพราะใจต้องการ ได้รักมาครอง ให้ยั่งยืนนาน จึงหวั่นจึงไหว เพราะใจหมายปอง คืนเงียบเหงาแสงดาวบ่ายเบี่ยง ได้ยินเสียงนกในหัวใจเร่าร้อง เห็นน้ำตาห้อยทาดหลั่งนอง เมื่อถูกเหยียบย่ำเปลือกบางๆ ก็แตกสลาย มันใจฉันมันต้องแตก มันร้าวมันแหลก ยามจนเนื้อทนไม่ได้ ไม้เท้ายอดทอง ถือครองด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยเงินหรือ
ไปเลาะหนองคราวเดียวนี่มีหยังเกิดขึ้นวะ ไปเบิ่งหนองปลาคราวเดียวนี่มันหยังบัด มีหยังเกิดขึ้น
บุญนี่นะ 14 ครับ ไป 14 ไปเดี๋ยวเรา
ไปเลาะปลามาคราวเดียวเปลี่ยนแปลง <laughs> บ่รู้ มีการหมั้นผู้สาวเกิดขึ้นด้วย
เฮ็ดอีหยังนั่น แม่ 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 ว่าจังซี่มื้อนี้ ทองเตรียมมาแล้วมื้อนี้ บ่ต้องอันนั้นดอกมั้ง ผมสิหมั้นเอาลูกให้ผม
เออ นั่นล่ะ
เออ มาตอบว่า หมั้นเอาลูกเอาเต้าเด้
ว่าไปโลดแล้ว
นี่มันบ่ได้ยากหรอก เขา
ก็เราประมาณว่าก็
ครับ ลูก
อยู่ไสนะ
นะ
ว่ากันไป ลูกเต้าเขามากันไป
นี่ล่ะ ลูกสาวสามกำลังเว้าเอาไว้ค่าดอง เออ
ผู้เท่าไหร่
มาแล้วจ้ะ ว่าสิมาเล่นบ่แม่นตอนนี้ มีแผนการตอนนี้
มา มา มาพี่ ขาดอยู่นะ ผมยังขาดอยู่
ไม่ว่าหลานมัน
แม่ แม่ ไปตั้งบุญเลยแม่ ให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลานกราบไหว้ หมั้น หมั้นเป็นหมอเลย
เบิ่งหน้าเบิ่งตากันซะก่อน
เออ ผู้พ่อนี่ เอาไว้นี่นะ ผู้พ่อนี่
แม่มานำเลย
เจ้าเอ๋ยมานั่งไปเลยนะ เอา
ข่อยก็เอาโลดแม่ บ่ได้แต่งง่ายเด้อ
อ้าว วางซั่น
เอาว่ากันคือว่าสิไปเบิกค่าดองมาให้โลด
โอ้โห ซื้อของ ซื้อของ
ไว้หาซอยแด่
โอ้ย บ่ได้หาซอยเด้ คันอยากได้ไว้ผมว่าเสี่ยมันจัดการเองดอก มาเฒ่ามา
ครับ เอาว่าเฮ็ดจังได๋เฮาบัดพ่อใหญ่ แม่ใหญ่ ให้ลูกเนาะ
เออ ท้องอะ
นี่ล่ะเป็นสักขีพยานเด้อพ่อแม่จ้ะ
ท้องเสียบ่มีเสีย
มันเอาลูกของเต้าไว้
แม่นบ่ล่ะ ท้องอัน ถามลูกไผไปว่าอันมักลายนี่บ่ลูก ถามบ่
คันบ่มัก
คันบ่มักเอาไว้พ่อนี่เด้อ
บ่มักเอา คันบ่มักเอาว่าพี่ เดี๋ยวผมจะไปฝากไว้ให้
โอ้ บอกว่าจะเอาไปฝากไว้ให้ว่าซั่น
บ่มีเสีย ต่อแต่ดอกกับพ่อ
ของแท้บ่ ของปลอม
ออกแต่ญาติเนาะ
โอนมาซื้อของปลอม ซื้อแต่ของแท้น่ะ หยิบของนี่แล้วกันเนี่ยนี่
พอดีบ่ลูก
ได้กราบเขาเทื่อเดียวนี่ละ นอกนั้นมันก็โอละบัดนี้ โอ้ย กราบอีกเทื่อนึงอยู่กับมื้อแต่ง เนี่ย ยังอีกเทื่อนึงมื้อแต่ง เออ
กราบได้
กราบได้สิกราบ มันบ่เห็นผมหรอก เออ เออ
จักหลักมันโดดหลายมันก็บ่แน่แล้ว
บ่ร้อนดอก
ตกหลายเทื่อแล้วนะ
บ่เป็นหยังดอก ว่ามีผู้สักอยู่
บ่มีอันนั้น
มันต้มแล้ว
โอ้ย ได้ต้มแล้ว
ไป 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 บ่มีสีแดงอย่างนี้ว่า
ดอกกระเจียว ผักหวาน ผักหวานบ่อึด จนแก่เบิดเลย หน่อไม้กระจนฝนตกเรื่อย
คือเก่า
ลูกไปสปอร์ต
อันนี้มีการลงหนองปลาก็ได้ปลาตัวบักใหญ่พี่น้อง บัดพี่น้องเพิ่นได้มีการลงปลา อุ๊ย ปลานิลตัวงามๆ เอากุ้งเหี่ยวใส่
ล้างบ่มี
อันนี้อีหยังนี่ ถุงตีน ถุงตีนบ่นี่ อีหยังเพิ่น ป๊าบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว ห้าตัวเป็น 10 โลพุ้นเด้เนาะ เนี่ย กุ้ง กุ้งตัวบักใหญ่เลย โอ้ย
ไม่ดีแพง
ยังเป็นๆ อยู่เนาะ โอ้ย สะออนปลา เผาปลา ปลาเผานะจ๊ะ ว้าย คือว่าจั่งซั่น
บ่หักดอก แต่หักมันสิหักเบิ่มเลยดอก
สิดังเอิ่มเลยบ่ เอาลูกเขยแล้วเฮามาชมบ่อกุ้งนะคะ บ่อกุ้งเมืองกาฬสินธุ์เด้อ โอ้ อันหยับๆ อยู่นี่มันหยัง ปลาบ่ ป๊าด โถ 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 นา อันนี้นากุ้งนะคะ นากุ้ง ข้อยย่างบ่ทันเพิ่นพี่น้อง ป๊าด ปลา ปลาลึกคือน้ำคลองน้ำเขื่อนพี่น้อง มันก็เลยไกลติดเขื่อนลำปาว มันก็เลยบ่อึดอยากอึดกิน อุดมสมบูรณ์ กุ้ง เอากุ้งสดๆ จากน้ำนะจ๊ะ เพราะว่าขังไว้ให้ลูกค้ามาซื้อหน้าเทศกาลเนี่ย เฮาก็ต้องเอาขึ้น อันนี้คือใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว มันตาย ไหล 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 ไหล
เปรมเข้าไปข้างในกันนะลูก
เข้าไปข้างในมันมาติ
เออ นั่นละ นั่นละ
จุ จุ ป๊าด ขนาดน้ำกว้างยังตายเนาะ
ตายค่ะ กุ้งอ่อน มันมาขังร่วมกัน
ไปแล้วขึ้นไปแล้วบักหล่านั่น เอามันมา อย่ามันขึ้นไป เสียดาย เอาทั่วไปมันเต็ม
เอาหลายโลบ่คะ
เขาจะบ่เอาหลายอยู่บ่ เขาจะไปกินดอง
อ๋อ
กินแล้ว อัน สังสรรค์เพื่อนฝูง
อ๋อ เดี๋ยวเป็นปื้มจับนี่ไว้กันนะแม่ เก็บตัวตายออกก่อนลูก
ก็สิบ่เผื่อลูกค้าใหม่นำบ่
เผื่ออยู่ค่ะ
ทำนากุ้งนาปลานะจ๊ะ ไฮ่เป็นไฮ่ อันนั้นก็เลี้ยงงัว ไป เรากลับ ได้แล้วปลา เพิ่นฟ้าวแล่น ปลากุ้งสิตาย เอ้ย กุ้งบ่แม่นปลา ปลาทั้งนั้นนะจ๊ะเนี่ย บ่อนหยาบๆ อยู่นี่ ปลาเขาเจ้าเลี้ยงเป็นรุ่นเป็นรุ่น ใหม่สดๆ นะจ๊ะ เอามาจากบ่อวังหัน โอเทบ่ลูก เทเลย เทเลย 80 บาท ขึ้นจากน้ำใหม่ๆ เด้อ ไปขึ้นรถกลับ ได้กุ้งแล้ว